สวัสดีครับลุงเนสนะครับผมและตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันที่เกม Garena Free Fire นั่นเองนะครับผมก็สำหรับค่ำคืนวันนี้นะครับก็มีกิจกรรมเข้ามาใหม่อีกแล้วนั่นเองนะครับก็สำหรับกิจกรรมใหม่ในค่ำคืนวันนี้นะครับผมนี่เลยครับกลับมาตามคำเรียกร้องนะครับผมสำหรับชุด Red Light 2023 นั่นเองนะครับผมก็จะกลับมาตั้งแต่วันที่ 21 เมษายนจนไปถึงวันที่ 7 พฤษภาคม 2566 นั่นเองนะครับผมแต่ว่ารอบนี้นะครับผมรู้สึกว่าจะไม่มีให้ซื้อนะครับผมเหมือนปีก่อนๆที่ผ่านๆมานะครับผมก็สำหรับชุด Red Light นะครับ จะมาปีละครั้งเท่านั้นนะครับผมในงาน Garena World นะแต่ว่าปีนี้ไม่รู้ว่าจะมีงานหรือเปล่านะครับผมแล้วแต่ว่าตอนนี้นะครับชุดมันกลับมาแล้วนะฮะก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับผมว่ากิจกรรมชุด Red Light จะมาในรูปแบบไหนนั่นเองนะครับเอาเลยครับวันนี้ผมมีเว็บสุ่มมาแนะนำนะครับนี่เลยเว็บไลก้าช็อปบริการสุ่ม ID Free Fire ไม่มีเกลือแล้ววันนี้นะครับผมจะมาสุ่มท่าปักธงนั่นเองนะครับผมไปกันเลย เฮ้ยทุกคนผมได้ท่าปักธงสุดโหด7วันทุกคนรหัสอยู่ด้านล่างไปทุกคนเดี๋ยวเราไปเข้าเกมกันเลยโอเคทุกคนและนี่ก็คือรหัสที่ผมได้มาจากเว็บไลก้าช็อปนั่นเองนะครับผมนี่ทุกคนท่าปักธงนะครับใครอยากสุ่มนะครับผมลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับโอเคทุกคนครับตอนนี้เราอยู่กันที่หน้ากิจกรรมแล้วนะครับผมนี่เลยครับทุกคนกิจกรรมจะมาในรูปแบบตู้สุ่มแบบนี้เลยนะเขาเรียกว่าตู้อะไรผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะแต่ว่าเราสามารถแลกได้ด้วยนะครับผมนี่ทุกคนเห็นไหม นี่ เราสามารถเอาโทเค็นมาแลกได้นะครับผมก็ดู ประมาณนี้เลยนะครับผมแล้วก็จะสุ่มได้2รูปแบบด้วยกันก็คือ1หมุนเนี่ย19เพชรแล้วก็10หมุนเนี่ย159เพชรนะครับผมก็เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่านะครับผมว่าดูนี้จะสุ่มแล้วก็เสียกี่เพชรนั่นเองนะครับผมก็ใครที่ยังไม่ได้กดไลค์ฝากกดไลค์ด้วยนะครับผมกดไลค์กันเยอะๆแล้วก็ใครที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดแชร์ให้ลุงเนสด้วยนะครับผมทุกคนมา เริ่มกันเลยดีกว่านะครับเราไปแบบ10หมุนเลยดีกว่านะฮะมา จึกเข้าไปนะครับ ได้มาแครอทเอ้ยแครอท1แครอท3 10อุ้ย1อุ้ย เฮ้ย เอ้า เฮ้ย เฮ้ย กี่โทเค็นวะน้าทุกคน มันเรียกโทเค็นแหละทุกคนนี่ <laughs> เหมือนแครอทเลยอ่ะอ๋อมันแลกกี่โทเค็นแลกได้ทุกคน ยังไงวะ อ๋อ50โทเค็น50โทเค็น แลกอันนี้ได้1เหรียญ เหรียญนี้อ๋อนี่ไงโทเค็นโชติช่วงคืออะไรวะ สามารถแลกชุดนี้ได้นะครับผมอ๋อแต่ว่ามันต้องมีเหรียญนี้5เหรียญนะทุกคน มีเหรียญนี้เป็น5โทเค็นทุกคนโอเค มาเรารู้แล้ว เราพยายามหา ไอ้นี่ดีกว่าโอ้ ชุด Red Light ชุดเก่าผมมีหมดแล้วนะทุกคน แต่คือที่ต้องการนี่ก็คือชุด Red Light ชุดใหม่นะ ปาบเข้าไป ได้ไหมยังไง ปึ๊บเข้าไป ยังไม่มาโอ้ยเหรียญมาเหรียญมา1เหรียญทุกคน เหรียญมา1เหรียญนะครับผมแล้วก็นี่ครับทุกคนเห็นไหมเราสามารถนำนะครับ อันนี้เขาเรียกอะไรอะ โทเค็นเหรอเนี่ยโทเค็นขวดเลือดนะครับ นำมาแลกเหรียญอันนี้ได้นะทุกคน1เหรียญนะ50เราจะแลกได้1เหรียญนะทุกคน50โทเค็นขวดเลือดนะครับ นี่แลกได้เห็นปะแล้วก็ไอเหรียญเนี่ย5เหรียญจะแลก ชุดได้นะครับผมก็ดูประมาณนี้เลยมาเดี๋ยวเรามาหาเหรียญกันต่อนะครับ เหรียญนี้เลยเหรียญนกอ่ะ เรียกว่าเหรียญนกแล้วกันนะครับ ปึ๊บเข้าไป ปึ๊บตอนนี้ผมสุ่มไป159เพชร3ครั้งแล้วทุกคนเฮ้ย เหรียญมากแล้วอ่ะทุกคน52ตอนนี้ผมแลกได้อีก1เหรียญนะทุกคนแต่ว่าผมจะเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับผมว่า159นะครับครั้งที่4จะออกเหรียญนกมาให้เราหรือเปล่านะครับผมก็ดู ตอนนี้ผมเสียไปรู้สึกจะประมาณ ยังไม่ถึง 1,000 เพชรนะทุกคน ใครรู้ว่าผมเสียไปสุ่มไปกี่เพชรแล้วก็คอมเมนต์ไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมถึงตอนนี้แล้วก็ใช้ไปกี่เพชรแล้วอย่าลืมคอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับผมก็ดูเฮ้ยไอ้นี่ซ้ำเห็นไหมคุณดู เฮ้ยถ้าเกิดว่าเราสุ่มได้ซ้ำเนี่ยมันจะได้นี้ด้วยนะทุกคน ได้โทเค็นขวดเลือดด้วยนะครับโอเค ไปครับผมอีก159เพชรครับครั้งที่5นะทุกคน ลองเอาไปบวกกันดูนะครับตอนนี้ผมสุ่มไป159เพชร5ครั้งแล้วนะครับ รอบนี้น่าจะได้แลกนะครับน่าจะได้แลกเหรียญนก แล้วก็เอาเหรียญนกไปแลกชุดนะครับ เรียบร้อยนะครับโอเคตอนนี้เรามีโทเค็นขวดเลือดนะครับอยู่ที่107โทเค็นนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเราจะแลกอันนี้ไปเลยแล้วกันนะครับแลกเหรียญนกไปเลยนะครับนี่ เพิ่มเข้าไป2เหรียญนะครับแล้วก็เราก็จะมีเหรียญนก5เหรียญนะครับแล้วก็เราสามารถแลกชุด ในส่วนของชุด Red Light ได้แล้วนั่นเองนะครับผมโอเคก็เดี๋ยวผมขอแลกชุด Red Light เลยแล้วกันนะครับผมก็ดูป้าบเข้าไปนะฮะนี่ เรียบร้อยได้มาแล้วครับผมสำหรับชุด Red Light นั่นเองนะครับผมนี่ เป็นยังไงทุกคน ฮึบกดตกลงเลยแล้วกันนะครับผมป้าบเข้าไปนะครับผมนี่เรียบร้อยแล้วก็เปิดนะฮะ แล้วก็ได้มาแล้วนั่นเองนะครับผมสำหรับชุด Red Light สวมใส่เลย ดีไหม ยังไม่สวมใส่ก่อนนะครับอ่ะโทเค็นขวดเลือดที่เหลือเราสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับอันนี้เรามา แลกในส่วนของ อาหารสัตว์เลี้ยงก็ได้นะครับผมหรือว่าจะเป็นแลกในส่วนของ กล่องอัพปืนก็ได้นั่นเองนะครับผม เดี๋ยวขอแลกเลยอันนี้ปืนอะไรอะทุกคนแลกเลยแล้วกันนะครับไม่รู้ปืนอะไรวะปืนอะไรวะ อันนี้ แลกได้กล่องเดียวนะครับแล้วก็อีก2โทเค็นขวดเลือดเราแลกเป็นอาหารไปเลยนะครับ สัตว์เลี้ยงเรียบร้อยโอเคตอนนี้นะครับผมก็สุ่มไปแล้วนะทุกคนเสียไม่ถึง 1,000 เพชรนะทุกคนก็ได้ชุดเรดไลท์ใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเป็นเรดไลท์ของปี 2023 นั่นเองนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันที่หน้าล็อบบี้กันเลยดีกว่านะครับผมว่าชุดนี้จะสวยงามสักขนาดไหนนั่นเองนะครับผมก็ดูโอเคมาครับผมทุกคนตอนนี้ลุงเนสก็ใส่ชุดมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่ รีวิวให้ดูเลยนะครับผมนี่ กางเกงไม่ค่อยเท่าไหร่นะผมชอบชุดนะทุกคนแล้วก็น้องๆคนไหนที่มีความคิดเห็นว่าชุดใหม่หรือว่าชุดเก่าสวยกว่ากันนะครับผมชุดไหนสวยกว่า คอมเมนต์ไว้เลยนะครับผมแต่ผมว่าชุดเก่าสวยกว่าแน่นอนนะครับสำหรับชุดใหม่นี้ผมชอบแค่ในส่วนของเสื้อนะครับ ใครชอบอะไร บ้างนะครับ
Chegou a hora,
ใครมีความคิดเห็นอย่างไรนะครับชุดเก่าสวยไหมชุดใหม่สวยกว่าอะไรยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะครับผมแล้วก็สำหรับคลิปนี้นะครับสวัสดี
solta o som.
ฝันดีทุกคนนะครับผมใครที่ยังไม่ได้กดไลค์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมคืนนี้ ไปก่อนนะครับฝันดีครับ
Chegou a hora, solta o som.